สนับสนุนโดยบัตรเครดิตกสิกรไทย บัตรที่ทำให้หัวใจเต้นแรง
สวัสดีค่ะ วันนี้ MadameMango พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งค่ะ ที่ตกแต่งด้วยความแปลกความเก๋นะคะ เพราะว่าเอาตัวโน้ตดนตรีมาประดับประดานะคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นบ้านของคุณติ๊กชิโร่นะคะและเหตุผลที่เราต้องมาคุยกับเขาวันนี้ก็เพราะว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะในรอบ สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ แต่จะพิสดารจะมหัศจรรย์จะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าเนี่ยเราต้องตามไปดูมนุษย์ค้างคาว เอ๊ะไม่ใช่สิ เป็นมนุษย์วาไรตี้ที่มีความสมบูรณ์แบบในด้านการโชว์มากมายค่ะ เราต้องตามไปชมแล้วนะคะ ตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณติ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณติ๊กชิโร่ในบ้านแล้วนะคะ คุณติ๊กสวัสดีชาว Mango TV หน่อยนะคะ
สวัสดีครับชาว Mango TV ที่รักครับ
<laughs> ค่ะ
สัญลักษณ์แห่งความสำเร็จปึ้ง
ค่ะ รู้ไหมคะที่เรามาบุกถึงบ้านวันนี้เพราะอะไร เพราะว่าคุณติ๊กจะมีคอนเสิร์ตใหญ่
ไม่รู้ครับ
ติ๊กชิโร่ชัดเจน Live in Concert ค่ะวันที่สามสิบ
ครับผม
ตุลาคมนี้ก็เลยอยากจะให้ชาว Mango TV โดยเฉพาะมาดามพามาแนะนำคุณติ๊กชิโร่ถึงที่บ้านเลย
ครับ ขอเชิญนั่งครับ
ค่ะ นั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้สิครับ
โอเคขอบคุณมากไม่เป็นไรค่ะ
กาแฟไหมครับ
ตอนนี้อยู่ในห้องซ้อม นี่ห้องซ้อมที่บ้านเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ เวลาคุณติ๊กแต่งเพลงอะไรก็มาเล่นดนตรีตรงนี้เลย
แต่งเพลงจะมีอีกมุมหนึ่งครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะห้องนี้ก็นอกจากจะเป็นห้องซ้อมแล้วก็ยังเป็นห้องสตูดิโออัดเสียงด้วยครับ
อ๋อด้านหลังนี้ป่ะคะ
ครับ ใช่ครับ รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงก็อัดที่เนี่ยครับ
อืม ค่ะ โอ้มีตำนานด้วยนะ
มีตำนาน
อ๋อ ที่ว่าไปหาคนอื่นแล้วไม่เอาเรามาแต่งเอง อัดเอง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ลงเสียงเองดังระเบิดระเบ้อเลยค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะพูดถึงคอนเสิร์ตที่ว่าอั้นมาสิบปีเนี่ย คอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเอง ให้เล่าถึงความเป็นมาหน่อยค่ะ จริงๆแล้วคุณติ๊กเนี่ยอยู่ในแวดวงเรามานานมาก
นานมากครับ
ค่ะตั้งแต่
ไม่ต้องเน้นนะครับ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวจะรู้อายุใช่ไหม <laughs> คือต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าคุณติ๊กเนี่ยเล่นดนตรีตั้งแต่อยู่มัธยม อ๋อ เป็นคนโคราชด้วย
ใช่ครับ
โอ้ ตอนนี้น้ำท่วมอยู่นะเนี่ย
อ๋อครับผมครับ
ใกล้ไหมใกล้บ้านไหม
ก็ไม่เป็นไรครับ บางที่ก็แห้งแล้ง บางที่ก็น้ำท่วมครับ
ค่ะ
เป็นธรรมดาของมนุษย์โลกครับ
เหรอ <laughs> มองเป็นอนิจจังงั้นอะ <laughs> ไม่ที่ถามว่าจะแต่งเพลงเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมอีกหรือเปล่าว่ามันใกล้บ้านเราด้วยนะ
อ๋อ ก็เมื่อก่อนตอนที่ผมแต่งเพลงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะช่วงนั้น
อืม
น้ำแห้งครับ
ค่ะ
นะแห้งแล้งมาก ถึงบอกว่าฟ้ายังมีหม่นฝนยังมีวันแล้งเพราะตอนนั้นขึ้นไปทำฝนเทียมนะครับ
อืม
ขึ้นไปทำฝนเทียมแล้วก็ได้เห็น
อืม
สภาพของความแห้งแล้ง
ค่ะ
นะฮะ ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นในโคราชแล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
อ๋อ
พวกเรื่องของการกสิกรรมเนี่ยรับรองว่าถ้าปล่อยเป็น เอ่ออีกสักระยะเวลาหนึ่งประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
ผมว่า จะต้องเสียหายมากๆแน่แต่นั่นก็หมายความว่าในวิถีทางของการดำเนิน
อืม
ชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีทั้งดีทั้งเลวนะทั้ง
อืมอืม
ครั้งหนึ่งพอใจทั้งไม่พอใจเช่น
อืม
ในในช่วงเวลาหนึ่งแห้งแล้งแต่ช่วงนี้กลับน้ำท่วมมันไม่ค่อยมีอะไรพอดีก็เพราะว่าบางครั้งเราต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราทำทำลายธรรมชาติทำร้ายธรรมชาติบ่อยๆมันก็จะตอบกลับมาเป็นอะไรที่ที่พวกเรา
อืม อืม
ไม่สามารถต้านทานได้ประมาณนั้น
คาดไม่ถึงด้วย
คาดไม่ถึง
ตายแล้ว แล้วที่คาดไม่ถึงก็คือ พูดเป็นเรื่องเป็นราวธรรมะเชิงแบบสังคมเชิงโลกได้ขนาดนี้ จริงๆภาพคุณติ๊กไม่ใช่คนอย่างนี้นี่
ครับ
เป็นคนสนุกถึงบอกว่าเป็นมนุษย์วาไรตี้เลย
อ๋อ
เพราะว่า
ครับใช่
สนใจหลากหลายมากทั้งดนตรีศิลปะ คืออาร์ตทุกอย่าง
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นพ่อค้าด้วยที่สำคัญ คือทำขนมขาย
ก็คือ เรื่องนี้คือผมจบมาจากการเรียนศิลปะนะฮะก็คือมุ่งมาทางด้านศิลปะโดยตรงกับเรื่องของดนตรีนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็อืม ก็หมายความว่าในสิ่งที่เราได้ เรียนรู้ศึกษามาเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่มีอะไรที่ทิ้งไป
อืม
ก็นำเอากลับมาใช้ได้
ค่ะ
และโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของที่เมื่อกี้บอกว่าเรื่องของธุรกิจอันนี้ก็ชัดเจนครับเพราะว่าจบจากมหาวิทยาลัย
ชัดเจนเลย
นอร์ทกรุงเทพ
ค่ะก็เรียนในด้านบริหาร
นะในสาขาเอ็ม บีเอถูกต้องครับ
ค่ะโอ้อุ้ยเดี๋ยวมีหลายเรื่องเราคุยกันวันนี้นะเรามีช่วงเวลาเต็มที่นะ
ครับ ครับผมครับ
เต็มเหนียว
ฮะเต็มเหนียวฮะเต็มเหนียวไปเลย
เต็มเหนียวไปเลย แต่ว่าช่วงนี้อยากให้พูดถึงเรื่องดนตรีนิดนึง เพราะว่าเบรกแรกเนี่ยเต็มที่เต็มเหนียวกับเรื่องคอนเสิร์ตครั้งนี้ ก่อนหน้าที่ถึงคอนเสิร์ตเนี่ยคุณติ๊กผ่านประสบการณ์ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ซึ่งเมื่อกี้บอกไม่ต้องพูดว่าคำว่านานใช่ไหม <laughs> บอกว่ามาเยอะกันแล้วกัน ตอนแรกที่เล่นดนตรีกับเพื่อนเนี่ย ตอนมัธยม ตอนนั้นมีเรื่องเล่าสนุกสนุกไหมคะ
อ๋อก็
ดีดหนีเรียนโดดเรียนเพื่อจะมาเล่นดนตรีมีไหม
เออครับก็เออมีอยู่ครั้งหนึ่งผมจำได้ว่ารู้สึกจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอ่อการไปซ้อมดนตรี
อ่าฮะ
นะฮะการไปซ้อมดนตรีเนี่ยคือในสมัยโบราณสมัยก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
มันจะไม่มีอะไรสะดวกสบายเท่ายุคสมัยนี้นะสมัยนั้นเวลาจะซ้อมเพลงกันทีก็ต้องไปตามก็เรียกว่าศูนย์เยาวชน
อืม
ก็จะเข้าเข้าไปต่อคิวกันนะฮะเดี๋ยววงไหนซ้อมวงนี้ซ้อมวงนี้ซ้อมสมัยนี้มีเยอะแยะมากมาย
แถวโคราชอะนะ ค่ะ เออเออ เนาะเปิดได้ทุกที่เลย
เปิดได้ทุกที่เลยแล้วก็เยอะมากๆเลยครับ
มีบ้านให้เข้าอีกต่างหาก
มีมาในเช่า <laughs> แล้วก็มีครูสอนที่แบบว่าเป็นครูสอนที่มีคุณภาพนะฮะ
<laughs> ใช่เอ็กซ์เพรสก็มีนะ
จบ จบการเรียนการสอนมาจากต่างประเทศก็มีเยอะแยะมากมาย
อืมอืม
นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นโชคดีของเด็กรุ่นใหม่ในยุคนี้แต่ในยุคนู้นก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังยึดถือแล้วก็ยังมีเสน่ห์ในในแบบของเขา
ค่ะ อ๋อ ตอนนั้นอยู่มอะไรคะที่เริ่มแบบเอาจริงเอาจังเลย
นะ ตอนนั้นน่าจะเป็นมศหนึ่งครับ
มศหนึ่งแล้วเด็กต่างจังหวัดคงจะยากลำบากอะนะเพราะว่ายุคนั้นในเมืองก็ว่าไม่เท่าไหร่แล้วต่างจังหวัดก็ยิ่งลำบากแต่ถ้าไม่ใจรักจริงนี่ยากใช่ไหม
มศหนึ่ง ครับ โอ้โหยากเลยแหละครับเอ่ออีกอย่างนึงก็คือว่าเอ่อเรื่องของ ซอสเพลงเช่น
อืม
สิ่งที่จะ ให้เรานำเอากลับไปใช้กลับไปซ้อมกลับไปเล่นมันจะไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนั้นมี
ค่ะ
วิทยุอันนี้เป็นระดับหนึ่งก่อน
ค่ะ อืม
อันดับสองซีดีก็ไม่มี
เออ
<laughs> ก็ต้องเป็น เทป สมัยนั้นเทปก็หายากเหมือนกันแต่ว่าเป็นเทปยุคสมัยเทปรีล
อืม อืมเป็นยังไงคะ
กับแผ่นเสียงเทปรีลก็เหมือนเหมือนเป็นเทปที่ต้องใช้มือ นะฮะ
อ๋อ
จะมีจะมีเอ่อ ม้วนม้วนรีลสองม้วน
อืมอืมอืม
ม้วนหนึ่งม้วนเต็มอีกม้วนหนึ่งม้วนเปล่าแล้วก็ต้องเอา
ค่ะ
สายเทปเนี่ยมาร้อย
โอ้โห
นะพันแล้วก็หมุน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 
ทำไมมันยากลำบากขนาดนั้น <chuckles>
ใส่เครื่องแล้วก็เปิดแท็ก วิ่งไป
ขนาดนั้นเลยอืม
นะฮะส่วนอีกอันหนึ่งก็คือแผ่นเสียงไวนิลแผ่นเสียงนะครับ
ค่ะ อืมอืม
วางลงเอาเข็มมาวางมือเปิดไปเปิดมาแกะไปแกะมานะครับแล้วก็
เออเออ ค่ะ เออ
อย่างพวกเนื้อผงเนื้อเพลงบางครั้งก็
ต้องไปแกะ
หาไม่มี
แกะจากไหนอะ
หาไม่มีก็ เดอะกีตาร์บ้าง
อ๋อที่เพิ่งจะฉลองสี่สิบปีไปใช่ไหมคะอืมอืม
ใช่ใช่ครับผม กีตาร์บ้างอะไรบ้างตามหนังสือหรือ
ค่ะ
ในในยุคก่อนนู้นนะครับ
ค่ะ
แผ่นเสียงเนี่ยก็จะมีเนื้อเพลงให้เท่านั้นเอง
อืม
เนี่ยบางแผ่นก็ไม่มีด้วยซ้ำไปเพราะลดต้นทุน
ค่ะ ค่ะดนตรีชิ้นแรกของคุณติ๊กคืออะไรกีตาร์ไหมกลองหรือเปล่าหรือเป็นอะไรคะ
ผมเล่นกีตาร์มาก่อนครับ
ค่ะ
นะคือไอ้ตำนานของเรื่องการตีกลองเนี่ยปรากฏว่าผมเล่นกีตาร์ ร้องเพลง
ค่ะ
เสร็จแล้วมีวันหนึ่งมือกลองตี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 อยู่เลิกเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
เลิกเลยก็เลย คงเป็นเรื่องของการเรียนนะฮะดังนั้นภาระหน้าที่ก็อยู่ที่การเรียน
อืม ค่ะ
นะผมผมขอกีตาร์หน่อยครับ
อ๋อ มีมี
อ่าพูดถึงเรื่องกีตาร์ก็กีตาร์ซะเลย
อ๋อ อ่ะเอ๊ะอันนี้ดีดได้ไหมคะเนี่ยไม่เห็นมีสาย
นะฮะ ก็ ดีได้ครับดีได้
ไหนสายคะ อ๋อมี มีลำโพงด้วย
เนี่ยฮะฟรีสไตล์
ค่ะ
กดโหมดฟรีสไตล์
อุ้ย <chuckles> อันนี้ไม่โชว์หรือว่าเล่นจริงเนี่ย
เล่นจริงครับเนี่ยลองดูนะฮะ
<chuckles>
ลอง
กดหมดกดหมด
ต้องต้องให้โดนจังหวะครับ
โอ้โหยากอ่ะ คล่อมคล่อมจังหวะตลอดคุณติ๊กเอาดีกว่า <chuckles>
สามารถเล่นคอร์ดได้
อ๋ออันนี้ซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
อันนี้เป็นของแคนาดา
อืมนี่สอนเด็กได้ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โหนี่ง่ายขนาดนี้นะจับคอร์ดง่ายๆเลยเนาะได้ยินเสียงด้วย
นิ้วเดียวฮะนิ้วเดียว
เออ
ฮ่า ฮ่าฮ่าดาดาดา
อืม
ดาดาดา
โอ้โห
เล่นได้ก็คือนี่คือ เครื่องมือทางด้านดนตรีของผมชิ้นแรกและหลังจากนั้น
ค่ะ
พอมือกลองออกไปเขาก็บอกว่าอ้าวติ๊กช่วยมาตีกลองให้หน่อยตีได้ป่ะตีได้
กองชุดเนี่ยนะ
กลองชุดครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าถึงแม้ว่าจะไม่
ไม่ได้เรียนมาเออ
ไม่ได้ฝึกฝนไม่ได้เรียนอะไรมาแต่ว่ารู้ว่ามันมันจะต้องมีจังหวะตีแบบนี้จึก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 เตอะจึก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 เตอะจึกจึกจึกเตอะจึกจึกจึกเตอะจึกจึกจึกเตอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็มาฝึกจากเพื่อนในวง
ก็
เพื่อนในวงก็ไม่ได้ออกไปเลย
วันนั้นก็ตีเลยครับ ก็ตีเลยแล้วก็เพื่อนก็หยุดไปเลยแล้วผมก็บอกเพื่อนๆไว้ว่าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสผมก็จะกลับมาเล่นกีตาร์เหมือนเดิม
อืม ค่ะ อืมฝากไว้ก่อนนะแต่ตอนนี้คนขาด
<laughs> แต่จนแล้วจนรอด ถึงปีนี้
ยังไม่ได้ได้เลย
ยังไม่ได้
<laughs>
เห็นไหมฮะให้กล้องดูฮะบางนิดเดียวเฉียบมากเลย
ค่ะ อืม
แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ใช้เซ็นเซอร์
ค่ะ อ๋อ
อันเนี้ยเป็น secret ว่าตอนนี้กำลังกำลังจัดทำ
ค่ะ
วงกีตาร์ที่จะโชว์ในคอนเสิร์ตครั้งนี้
อืม อืม อ๋อค่ะ
นะครับเนี่ย สั่งมาโดยเฉพาะเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
โอ้โหแล้ว
แต่ก็ยังไม่แน่ฮะเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าจะสามารถทำได้ขนาดไหน
<laughs> อันนี้โชว์ไปก่อนโชว์หรือโม้ไปก่อน <chuckles> อ๋อมันชักมันชักมัน มีเรื่องเล่าอีกเรื่องไหมคะตอนที่เราอยู่วง
ครับ
Celebration หรือเปล่า
Celebration โอ้จำแม่นมากเลย
ตอนนั้นเนี่ย ทำไมทำไมถึงต้องคนในวงใส่ชุดขาวกันหมด
ก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทุกคนอยากจะให้ หันมากลับมามองเรื่องของฝีมือ เรื่องของฝีไม้ลายมือ
อืม ค่ะ
นะฮะไม่ใช่เรื่องของหน้าตานะครับ
อืม
เพราะว่า พวกเราหน้าตาดีทุกคน
โอ้โหกล้าพูดนะก็เลยต้องคุมหมดเลย
<laughs> เขาก็เลยต้องคลุมหน้าไว้
ค่ะ
พอคลุมหน้าไว้ปั๊บก็ หลังจากนั้นก็มีการเปิดตัวนะ
อืม
พอเพลงออกมาก็เปิดตัวเย็นสายลมพัดเย็นหัวใจฉันเต้นเมื่อได้เห็นหน้าเธอ
อืมอืมอืม
เยวอนสายลมละเมอเดินทางเพ้อหาเธอทุกวัน สมัยนั้นก็ รู้สึกขายดีนะครับสมัยนั้นขายดี
อืมเพราะว่าไม่เห็นหน้าเรานี่เอง
เพราะเพราะไม่เห็นหน้า
<laughs>
แล้วก็มีการเปิดตัวที่เขาดิน
อืมโอ้โห
ซึ่งไม่ไม่ค่อยเหมาะเลย
ไม่เคยมีใครมาก่อนไปเปิดตัวที่เขาดิน ทำมิวสิกหรือเปล่าคะ
ก็ สนุกดีครับก็ร้องเพลงให้สิงสาราสัตว์ฟัง
อืมเพลินกันไปเลย <chuckles>
น่าสมัยนั้นก็จะมีงานทุกวันรู้สึกไม่เสาร์ก็อาทิตย์แต่ผมจำไม่ได้
ค่ะ
นะครับ ทุกวันนี้พอกลับไปแล้วผมก็กลับไปทำงานให้กับเขาดินเหมือนกัน
อืม
กลับไปวาดรูปให้กับกำแพงที่เขาดิน
อ๋ออันนี้เป็นเหมือนภารกิจทางใจหรือเปล่าคะ
นะฮะ ภารกิจทางใจที่ต้องตอบกลับไปให้กับเขาดิน สมัยก่อนหน้านู้นเราเคยไปร้องเพลงที่เขาดินเปิดตัว
เออ
สำหรับวงดนตรีที่ชื่อ Celebration แต่คราวนี้เราก็ไปร่วมงานกับทางทีวีนะครับเพื่อเกณฑ์คนที่แบบว่ามาช่วยกันเป็นจิตอาสา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็วาดภาพรูปสัตว์ต่างๆที่อยู่หน้ากำแพง
เออกำแพง
เพราะฉะนั้นเวลาใครเดินทางไปมาก็จะเห็นอ๋อเนี่ยมีสัตว์รูปเอออย่างเยอะแยะมากมายก็สามารถเป็น
ค่ะเขา ค่ะ
จุดหนึ่งที่จะดึงดูดให้คนเข้าไปเอ่อเรียกว่าดูสัตว์ดู
อืม
เพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็ช่วยกันเสริมสร้างมีอาจจะอย่างน้อยค่าผ่านประตูนี้ก็จะเป็นค่าอาหารสัตว์ประมาณนั้นนะครับ
อืมก็มีมีจิตอาสานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าคนนี้เวลาไปไหนนะรู้สึกว่าวงแตกไม่ใช่วงแตกเขาเรียกว่าอะไรดีนะกระจายวงกันต่างคนต่างมีทางที่จะเติบโตกันไปเนาะจนกระทั่งมาอยู่วงพลอย
หืม อ๋อ อืม
วงพลอยก็เป็นมือกลอง
แท้แท้จริงแล้วผมเองเนี่ยเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งมาตลอด
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับถูกทอดทิ้งมาตลอดเพราะว่า ตั้งแต่ วงเก่าดั้งเดิมเดี๋ยวผมจะไล่ไล่ให้ฟังนะครับ
อ่ะโหเยอะมาก
วง The Kids นะฮะวงแรกเลย
อ๋อค่ะ
The Kids แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Disco Kids ไม่ใช่ฮะ
ค่ะ ตอนนั้นไปเล่นที่พัทยา ป่ะ
Disco Kids แล้วก็มาเป็น
อืม
Celebration แล้วก็มาเป็นสุดท้ายเลยก็คือ
ค่ะ
Rhythmics นะฮะสี่วงเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
ไม่เอ่อก็เอามี Professional Junior อันหนึ่ง
อืมใช่ไหมตัวเองยังลืมเลยไหมเยอะ
นะ
มาก
The Kids Disco Kids Professional Junior
ค่ะ
Celebration และก็ The Rhythmics นะฮะ
อืม
สี่ห้าวงนี้
ค่ะ
ไม่เคยเปลี่ยนสมาชิกเลย
อืมแนวเพลง
เปลี่ยนเฉพาะชื่อ
ค่ะแนวเพลงเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะจำไม่ค่อยได้แนวเพลงแบบไหนคะที่คุณติ๊กเนี่ยอยู่กับแวดวงตั้งแต่ช่วงแรกของชีวิตนะคะ
ครับ ครับคือตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้มีการออกซีดีออกเทปเหมือนยุคปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการแสดงดนตรีก็จะเป็นการแสดงตามสถานที่ต่างๆนะ
อืม ค่ะ อืมอืม
ถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะเรียกว่าปาร์ตี้นะฮะมีปาร์ตี้ที่นั่น
อืม แล้วก็ไปไปเปิดเทค
มีทีมีมีทีปาร์ตี้ที่นี่ที่นู่นอะไรประมาณนั้นก็จะเล่นดนตรีในแบบมีสองแบบก็คือไม่เพลงไทยก็เพลงสากล
อืม ค่ะ
นะฮะหรือแม้แต่ เล่นเพลงสากลด้วยแล้วก็เล่นเพลงไทยแต่วงดนตรีที่นำเอาเพลงไทยมาทำให้เกิด
อืม
เรียกคำที่เรียกว่า string combo ก็คือวง The Impossible
อ๋อค่ะ
นะฮะยุคนั้นก็เป็นยุคเฟื่องฟูเหมือนกันผมก็เล่นดนตรีในแบบหลายๆแนวมาโดยตลอด ทั้งแนวร็อก
อืม
นะครับทั้งแนวแจ๊ส
ค่ะ
ทั้งแนวฟังก์ แล้วก็ ป๊อป
ค่ะ
นะเรียกว่าผ่านมาทุกแนวคือในในความรู้สึกของเราเนี่ยรู้สึกว่า ชอบบทเพลงหลายๆบทเพลงแต่ที่เซอร์ไพรส์มากก็คือพวกลูกทุ่ง
อืม
ลูกทุ่งพวกนี้ก็ก็ยัง ยังคุ้นเคยอยู่ตลอดแล้วผมเองก็ไม่เคยไม่เคยจะจะต้องคิดดูถูกนะครับว่า
ค่ะ
สไตล์เพลงคลาสสิกเนี่ยจะต้องหูสูงสุด
อืม
ผมเคยชื่นชมชื่นชอบสไตล์เพลงในแบบคลาสสิกฟังทั้งวันนะฮะทุกวันนี้ก็ยังฟังอยู่
อืมอืม
นะแต่พอเราสับสวิตช์ปั้งมาฟังลูกทุ่งเราก็อินกับลูกทุ่งได้
อ๋อค่ะ